เฮ้ยเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันว่านะไอ้แก๊งอันนั้นน่ะมันกลับมาแล้วอ่ะเฮ้ยนายคิดว่างั้นเหรอใช่ใช่ใช่นายคิดว่าไงเหลืองเออฉันก็คิดว่างั้นนะอืมเราควรกลับไปสู้กับมันดีไหมอ่ะอืมไม่รู้สิก็น่าจะได้นะโอเคงั้นเราไปเตรียมกันเลยนะไปโอเคไปไปเฮ้ยไปดิ
ในที่สุดแผนการจะครองโลกนี้ก็สำเร็จแล้วนายคิดว่าไงล่ะคือฉันก็ว่าดีนะเหรอใช่แล้วเฮ้ยแล้วนายคิดว่าไงเออก็ดีดีแล้วคิดว่าใครมีใครโอเคฉันถามไอ้ปลานั่นนะโอเคโอเคอืมเอ้ยไอ้ป้าเออมันไม่มีอะไรเลยอ่ะเออนี่ใครมาเลยนะเพื่อนมัน
อืมโอเคมาถึงแล้วนะเราเข้าไปเลยไหมฉันว่านะเราต้องรอสักพักนะให้มันเผลอก่อนใช่ใช่ใช่อืมโอเคโอเคงั้นลองเปิดประตูแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเข้าไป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 เงียบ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 
นั่นไงพวกมันมาแล้วไหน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 นั่นไงมาแล้ว
ไว้แล้วไม่มีอะไรแล้วไปจัดการมันโอเคยายา
ว้าวว้าวว้าวอยู่จากบ้านที่อยากขอร้องจากเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เราจะเชื่อความและหัวเขาที่แห่ความของเราคุยว่ามาเขาเดือกเนื้อเรื่องความเป็นไทยดีก็ไปเป็นท่าผมก็จงเหรอผมจงเหรอผมก็เจอต่อผมจะร้องท้องท้องผมจะร้องตัวเดือดผมจะสมตัวหรอที่เจ้าที่รอนี่ว่าที่เราที่บอกว่าเห็นอะไรวิ่งสองว่าสิ่งข้ามาบ้าพูดเราก็ฟ้าวิ่งสองพูดเราบ้าที่พ่อ
มาดิว้าว โอ้ไม่นะเออเออเจ็บจังเอออีอีเออเออไม่นะโอ้ไม่เออไม่นะเพื่อนฉันโดนแล้วเออเออไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ฮะเออช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะมาเออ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  อะไรน่ะ What the fuck ฮะคืออะไรน่ะ อืม จริง แกตายแน่ไอเวน ฮะหมายความว่าไงอ่ะ อ่ะ ฮะ ไม่นะอย่าทำให้ฉันโกรธ ไม่นะ โอ้ย ว้าว ว้าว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  โอ้ ว้าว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  เชื่อแล้วไงกู เออ เย่เราชนะแล้วเย่ วู้ไปไปไปกลับบ้านกันเถอะโอเคโอเคไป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  โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างนะครับสนุกไหมครับถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย